ฉันเจอเขาครั้งแรกหน้าเซเว่น วันนั้นฝนตกหนัก ฉันเห็นแค่ก้อนอะไรดำๆ ขนเปียก ลีบอยู่ที่มุมเสา พอเข้าไปใกล้ๆ ถึงรู้ว่าเป็นแมว แมวผอมโซ ตัวสั่นเทา ฉันย่อตัวลงถาม หนู หนูหิวหรอ เขามองหน้าฉันตาแป๋ว ไม่มีเสียงร้อง ฉันรีบวิ่งเข้าไปซื้อไส้กรอกมาให้ เขากินอย่างมุมมาม เหมือนได้ไม่กินอะไรมาหลายวัน หลังจากวันนั้น ฉันก็เจอกับเขาที่เดิมทุกวัน ฉันเอาอาหารไปให้ เขาเริ่มเชื่องขึ้น เริ่มคลอเคลีย ฉันตั้งชื่อให้เขาว่าน้องดำ เพราะขนเขามันดำขลับ แต่แววตากลับเศร้าสร้อย เหมือนแบกโลกทั้งใบไว้ วันหนึ่ง ฉันตัดสินใจอุ้มน้องดำกลับบ้าน ตอนแรกที่บ้านไม่เห็นด้วย เขาว่าเลี้ยงแมวมันวุ่นวาย แต่พอได้เห็นน้องดำซึมๆ หลบอยู่แต่ใต้โต๊ะ เขาก็ใจอ่อนยอมให้เลี้ยง น้องดำเปลี่ยนไปมาก เขาเริ่มร่าเริง ขี้เล่น กินเก่ง นอนเก่ง จากแมวข้างถนนที่ขี้กลัว กลายเป็นแมวบ้านที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ ฉันรู้ว่าเขาคงลืมชีวิตเก่าๆไปแล้ว แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็ยังไม่ลืมวันที่เจอกับเขา วันที่เขาเป็นแค่แมวตัวดำๆที่รอความเมตตาอยู่ข้างถนน น้องดำสอนให้ฉันรู้ว่า ความรักและความอบอุ่น สามารถเปลี่ยนชีวิตใครคนหนึ่ง หรือแมวหนึ่งตัวได้อย่างแท้จริง